สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีมุมมองที่น่าจับตามาคุยกันนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา คือเป็นแนวคิดของคุณ Arthur Hayes นะคะ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่นโยบายการเงินของญี่ปุ่นอาจจะเปลี่ยน แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin ได้ แหล่งข้อมูลเรานี่คือเจาะจงไปที่บทวิเคราะห์ของ Hayes เลยนะคะ ลองมาดูกันว่าแก่นความคิดเขามีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมเรื่องนี้ถึงถูกหยิบยกขึ้นมา ประเด็นหลักเลยก็คือ Arthur Hayes กำลังชี้ไปที่ความเป็นไปได้ว่า ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ เนี่ยอาจจะต้องหันกลับไปใช้นโยบายที่เรียกว่า quantitative easing หรือ QE อีกครั้งนะคะทำไมเขาถึงมองแบบนั้นล่ะคะ
ครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือมุมมองของเฮสเนี่ยดูเหมือนจะอิงกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะ ที่อาจจะกำลังเผชิญแรงกดดันบางอย่างอยู่ ทำให้ BOJ อาจจำเป็นต้องพิจารณาเครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ QE ที่ว่านี่แหละครับ
พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่า QE ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรทำงานยังไงแบบคร่าวๆนะคะ
ได้ครับ QE หรือ Quantitative Easing ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็คือการที่ธนาคารกลางเนี่ยสร้างเงินใหม่ขึ้นมา ในระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ใช้เงินนั้นแหละเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงิน อย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาล หรือสินทรัพย์อื่นๆ จากธนาคารพาณิชย์ เป้าหมายหลักเลยก็คือ เพื่อกดอัตราดอกเบี้ยระยะยาวลง แล้วก็เพิ่มปริมาณเงิน หรือสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจ ก็หวังว่าจะกระตุ้นให้เกิดการกู้ยืม การลงทุน แล้วก็การใช้จ่ายมากขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการอัดฉีดเงินเข้าระบบโดยตรงแบบนั้นเลย แล้วทีนี้ Hayes เอาเรื่อง BOJ อาจจะกลับมาทำ QE เนี่ยไปเชื่อมโยงกับ Bitcoin ได้ยังไงคะ ตรงเนี้ยแหละที่น่าติดตามมาก
ครับ การเชื่อมโยงของเฮสเนี่ยมันตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่า เมื่อมีสภาพคล่องหรือเงินที่ถูกอัดฉีดเข้ามาในระบบการเงินโลกมากขึ้น เงินเหล่านั้นส่วนหนึ่งอาจจะไหลไปหาสินทรัพย์ที่ถูกมองว่ามีความเสี่ยง หรืออาจจะเป็นแหล่งเก็บมูลค่าทางเลือกซึ่งบิตคอยน์ก็เป็นหนึ่งในนั้น ตามมุมมองของเขานะครับ เขาเลยคาดการณ์ว่าถ้า BOJ กลับมาทำ QE จริง ๆ ก็อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผลักดันราคาบิตคอยน์ให้สูงขึ้นได้ครับ
หมายความว่าเงินที่เพิ่มขึ้นจากนโยบายการเงินของประเทศหนึ่ง อาจจะไหลข้ามไปดันราคาสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin ในตลาดโลกได้ มันเป็นกลไกที่ค่อนข้างน่าทึ่งนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนแนวคิดที่ว่าตลาดการเงินโลกมันเชื่อมโยงกันหมดแล้ว แล้วนโยบายของธนาคารกลางใหญ่ ๆ อย่าง BOJ เนี่ย ก็มีพลังส่งผลกระทบได้กว้างขวาง รวมถึงสินทรัพย์ประเภทใหม่ ๆ อย่างคริปโตเคอเรนซีด้วย ซึ่งมุมมองแบบนี้ก็เป็นการตีความความสัมพันธ์ระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิมกับโลกดิจิทัลที่น่าสนใจมากครับ
แต่ว่าการที่สภาพคล่องเพิ่มแล้วจะไหลเข้าบิตคอยน์เสมอไปเนี่ย มันมีอะไรเป็นตัวการันตีไหมคะ หรือว่ามีปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาอีกไหม มุมมองของเฮสเขาให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้วการไหลของเงินทุนในตลาดโลกมันซับซ้อนมากนะครับ คือแม้จะมีสภาพคล่องเพิ่ม เงินนั้นก็อาจจะไหลไปที่อื่นได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าบิตคอยน์เสมอไป มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของนักลงทุนณเวลานั้นๆ หรือกฎระเบียบต่างๆ หรือแม้แต่สถานการณ์เฉพาะของตลาดคริปโตเองด้วย มุมมองของเฮสเป็นการคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้หนึ่ง ที่อิงจากพฤติกรรมที่อาจจะเคยเห็นในอดีตเมื่อมี QE แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะรับประกันได้100%นะครับ ต้องมองว่าเป็นสมมติฐานหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้แนวคิดจะฟังดูสมเหตุสมผล แต่ในโลกความเป็นจริงก็ยังมีตัวแปรอื่น ๆ อีกมากเลย
ถูกต้องครับ การวิเคราะห์ของเฮสก็เป็นเหมือนการจุดประเด็นให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงที่อาจเกิดขึ้นได้ ระหว่างนโยบายการเงินมหภาค กับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุน หรือผู้ที่สนใจต้องนำไปพิจารณาประกอบกับข้อมูลอื่น ๆ ด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นถ้าให้สรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้จากมุมมองของ Arthur Hayes ก็คือการจับตามองการตัดสินใจของ BOJ เกี่ยวกับนโยบาย QE เพราะอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อราคา Bitcoin ได้ ตามตรรกะเรื่องสภาพคล่องส่วนเกินที่อาจไหลเข้าสินทรัพย์ทางเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ และมันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าขบคิดไว้ให้เราต่อด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างกลไกการเงินแบบดั้งเดิมของโลก กับระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังเติบโตเนี่ย มันกำลังจะซับซ้อนและเกี่ยวพันกันมากขึ้นแค่ไหนในอนาคต การเคลื่อนไหวของนโยบายการเงินแบบเก่า จะส่งแรงกระเพื่อมมาถึงโลกใหม่นี้ได้อย่างไรบ้าง เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ